ที่ฉะเชิงเทราฮะหญิงวัย 71 ปี แบงค์พันนะคุณผู้ชมมันตกลงไปในแม่น้ำบางปะกงและนึกดูแม่น้ำบางปะกงขนาดนี้ฮะเธอทำยังไงรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายถึงขนาด กระโดดลงแม่น้ำบางปะกงอ่ะหวังจะไปหาเงิน 1,000 บาทเนี่ยให้เจอฮะ คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการไปให้ความช่วยเหลือเลยครับนี่ฮะบริเวณที่ท่าเทียบเรือนะครับหลังสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราทางดับเพลิงแล้วก็ชาวบ้านเข้าช่วยเหลือฮะชื่อว่ายายปรงฮะวัย 71 ปีพายายปรงเนี่ยขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงเลยในสภาพเนี่ยนี่ขนาดรอดชีวิตมาแต่ยายปรงเนี่ยร้องไห้เสียใจตลอดเวลาเลยแล้วก็แทบจะหมดแรงเลยดูฮะ เพราะอะไรพอสอบถามยายปรงยาย นี่ทำไมยายกระโดดลงไปอะยายบอกเลยตัวเองเนี่ยมีดูฮะคุณผู้ชมนี่ขนาดรอดแล้วนะฮะยายยังเอาอะไรอาวรเงิน 1,000 บาทอยู่นี่ฮะคุณผู้ชมคือคุณยายบอกว่ายายมีฐานะยากจนแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนรู้จักอะให้สิ่งของแล้วให้เงินคุณยายเนี่ย 1,000 บาทเป็นเงินประทังชีวิต แต่ปรากฏคุณยายเนี่ย ทำเงินตกน้ำฮะตกแม่น้ำบางปะกงอะพยายามวิ่งตามและร้องให้คนช่วยบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยเงินมันตกไปแล้ว สุดท้ายคุณยายอะคุณผู้ชม เงิน 1,000 บาทอย่างที่บอกฮะ
ป้ามันจมไปแล้ว
ชีวิตของคนเราเงิน 1,000 บาทคุณค่าของแต่ละคนความหมายมันไม่เหมือนกัน
อืม
ยายโปรงตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำเลยไปเก็บเงินฮะทั้งที่นักข่าวก็ถามยาย ว่ายน้ำเป็นเหรอ ยายบอกว่าไงรู้ไหมฮะยายโปรงว่ายไม่เป็นหรอก
อ้าว
แต่ว่าเงิน 1,000 บาทมันสำคัญกับชีวิตของฉันนะลองไปฟังเสียงของยายโปรงครับผม
หล่นมาเท่าไหร่ป้า
1,000
เป็นความจริงๆลูก
นี่เรื่องจริงเห็นเลย
จริงๆเลย
แบงค์พันหล่นไป1,000ป้าก็เลยลงไปเก็บ
ค่ะจริงๆค่ะ
แล้วป้าว่ายเป็นไหมว่ายน้ำเป็นไหม
ป้ามีตังค์ทั้งหมดน่ะนะ30 บาท
อ๋อในแม่น้ำเลยเหรอ
แต่แบงค์พันเนี่ยเขาเพิ่งให้มาป้าก็ต้องมาตรงเนี้ยก็ไหว้หลวงพ่อป้าก้มไปมันก็หล่นลง
ตั้งแต่ตรงโป๊ะเหรอ
ลมป้าสั่นหมดเลย
โอ้โหป้าบอกว่าพอได้เงินมากำลังไหว้พระเงิน1,000มันตกลงน้ำบางปะกงไปโอ้โหถึงขนาดตัดสินใจสุดท้ายกระโดดลงน้ำนะฮะแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องลงไปช่วยเอาละครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า
อ๋อ ปลิวไปเลย
พลเมืองดีไปสังเกตไงฮะตอนที่คุณยายกระโดดลงไปแล้วเห็นคนกำลังดำผุดดำว่ายคล้ายจะจมน้ำแล้วด้วยอ่ะ พลเมืองดีรายนี้ก็เลยตัดสินใจครับคุณผู้ชมครับกระโดดลงไปแล้วก็นำตัวยายปรงเนี่ยขึ้นจากน้ำได้ปลอดภัยส่วนแบงค์พันอย่างที่คุณยายพูดตลอดเลยฮะอะไรอาวรณ์พูดกันตรงๆแล้วก็เงินแบงค์พันมันจมหายไปต่อหน้าต่อตา
ค่ะ
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอ่ะคุณผู้ชมโชคดีแรกก็รอดตายจากการจมน้ำแต่โชคที่สองตามมาคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกเอาอย่างนี้คุณยายอย่าเสียใจไปเลยผมให้ถึงพันไม่ถึงหรอกนะยายเอาไป500ก่อนแล้วกันยายเอา500เนี้ยไปซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วยายตัดใจซะนะเงิน1,000อ่ะถือซะว่าฟาดเคราะห์แล้วกันถือว่าเราได้มีชีวิตรอดแล้วกันนะยายนะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะก็อย่างน้อยน้ำใจของคนที่ช่วยให้คุณยาย
ค่ะ
รอด และอย่างน้อยน้ำใจของผู้ชายคนนี้อย่างน้อยฮะผมให้1,000ไม่ไหวอะยาย500แล้วกันนะยายนะเอาละฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยแหละฮะเงิน1,000ของคนเราแต่ละคนไม่เท่ากันฮะ